จากจุดเริ่มต้นของการเป็นโรงเรียนผดุงครรภ์เชียงใหม่ สังกัดกรมอนามัย เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาสุขภาพอนามัยของแม่และเด็ก ในเขตภาคเหนือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยพยาบาลและผดุงครรภ์เชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ผลิตหลักสูตรประกาศนียบัตรพยาบาลศาสตร์ระดับต้น จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ได้พระราชทานนามแก่วิทยาลัยพยาบาลในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก เป็นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี วิทยาลัยจึงได้ชื่อว่า วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ สังกัดสถาบันพระบรมราชชนกตั้งแต่นั้นมา ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ค่อยๆเติบโตมาอย่างมั่นคงและสง่างาม มุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และยังดำเนินตามรอยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เราได้ผลิตผดุงครรภ์ พยาบาลเทคนิค เจ้าหน้าที่เวชกิจฉุกเฉิน และพยาบาลวิชาชีพ ที่มีคุณภาพสู่สังคม กว่า สี่พัน คน โดยมีพันธสัญญาต่อสังคม ในการเป็นสถาบันอุดมศึกษา ที่มีศักยภาพในการบริหารจัดการอย่างธรรมาภิบาล เพื่อผลิตบัณฑิตพยาบาลที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเอื้ออาทร จิตอาสา ให้บริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ภายใต้การบริหารของ ดอกเตอร์อมาวสี อัมพันธ์สิริรัตน์ แบ่งโครงสร้างการบริหารหลักขององค์กรออกเป็น สาม กลุ่มคือ กลุ่มอำนวยการและยุทธศาสตร์ กลุ่มวิจัยและบริการวิชาการ และกลุ่มวิชาการและกิจการนักศึกษา ซึ่งประกอบด้วย หก สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาการพยาบาลเด็ก สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่ สาขาวิชาการพยาบาลพื้นฐานและผู้สูงอายุ สาขาวิชาการพยาบาลอนามัยชุมชน สาขาวิชาการพยาบาลมารดาทารกและผดุงครรภ์ และสาขาวิชาการพยาบาลจิตเวช ปัจจุบัน วิทยาลัยเปิดสอนในสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งเรามีการปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของสังคม มีการออกแบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเพื่อให้บัณฑิตมีสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน การสะท้อนคิด การแสดงบทบาทสมมุติ การวิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจารย์กำหนดขึ้น หรือการเรียนรู้ด้วยการฝึกทักษะจากสถานการณ์จำลองแบบเสมือนจริง หรือ Simulation Based Learning นักศึกษาได้ฝึกวิเคราะห์สถานการณ์ ฝึกตัดสินใจ แก้ปัญหาต่างๆ อย่างเป็นขั้นตอน เพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อนที่จะปฏิบัติงานจริงกับผู้ป่วย
จากการที่ได้ใช้หุ่น simulation ในการฝึกสถานการณ์จำลองตามเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจารย์กำหนดให้นะคะ ทั้งการฝึกแบบใช้หุ่นซิมแบบผู้ป่วยทั่วไป แล้วก็หุ่นซิมมัมทำให้พวกเราเนี่ยมีทักษะในการฝึกปฏิบัติงานที่ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าหุ่นซิมเนี่ยเป็นหุ่นจำลองที่มีลักษณะที่แทบจะคล้ายผู้ป่วยจริง ๆ แล้วก็สามารถพูดคุยโต้ตอบสื่อสารกับพวกเราได้นะคะ ตามสถานการณ์ที่กำหนดทำให้พวกเราเนี่ยเกิดการคิดวิเคราะห์ เกิดการเรียนรู้ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดร่วมกันภายในกลุ่มได้ค่ะ อีกทั้งการใช้หุ่นซิมนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการฝึกปฏิบัติได้ในหลาย ๆ วิชา แล้วก็สามารถนำไปฝึกนอกเวลาได้ตามต้องการอีกด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พวกเราก็ยังรู้สึกว่าการได้ฝึกโดยใช้หุ่นซิมมีความจำเป็นในช่วงของสถานการณ์โรคโควิดค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถขึ้นไปฝึกบนหอผู้ป่วยจริงได้ การที่เราได้ฝึกกับหุ่นซิมก่อนก็จะทำให้ช่วยฝึกทักษะสมรรถนะ และก็เพิ่มความมั่นใจให้เรามากขึ้นได้ด้วยค่ะ และเมื่อเราขึ้นไปฝึกบนหอผู้ป่วยจริง ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจในการให้การพยาบาลผู้ป่วยมากขึ้นค่ะ และเมื่อเรามีความมั่นใจนี้ ความมั่นใจเราก็จะส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีความไว้วางใจเรามากขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว นักศึกษาทุกคนต้องฝึกปฏิบัติงานจริงในโรงพยาบาล ความรู้จากภาคทฤษฎีที่สั่งสมมา จะถูกนำไปสู่การปฏิบัติงานจริงกับผู้ป่วย ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของอาจารย์ และพี่ๆพยาบาลในหอผู้ป่วย นอกจากนั้น ชุมชนต่างๆ ยังเป็นห้องเรียนที่มีชีวิต เพื่อให้นักศึกษาทุกคนได้ลงไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชน เรียนรู้เพื่อความเข้าใจผู้รับบริการในบริบทต่างๆ ฝึกปฏิบัติในการดูแลสุขภาพของคนในครอบครัว วินิจฉัยและแก้ไขปัญหาของชุมชน โดยการทำงานร่วมกับทีมสุขภาพและผู้นำชุมชน ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ยังได้ส่งเสริมให้นักศึกษาพัฒนานวัตกรรมทางการพยาบาล เพื่อฝึกทักษะการคิดสร้างสรรค์ผ่านประสบการณ์จริง เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่านักศึกษาทุกคนสามารถผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เราใช้การวัดประเมินผลที่ครอบคลุมทั้งทางด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ และการตัดสินใจทางการพยาบาลของผู้เรียนแบบออสกี้เป็นรายบุคคล
ค่ะนักศึกษาทุกคนจะได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะในการช่วยเหลือผู้ป่วยในภาวะฉุกเฉิน ซึ่งเป็นจุดเน้นของบัณฑิตที่จบจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ และนอกเหนือจากนั้นนักศึกษาทุกคนยังจะได้เข้าร่วมให้ความรู้ทางวิชาการแก่ชุมชน ร่วมกับอาจารย์ในการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพค่ะ
ชุมชน นอกจากเป็นพื้นที่เรียนรู้ของนักศึกษาแล้ว ยังเป็นพื้นที่ในการค้นหาและสร้างองค์ความรู้ของครูผู้แสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆ และพัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพ
ค่ะวิทยาลัยได้พัฒนาระบบและกลไกในการวิจัยนะคะเพื่อให้มีความคล่องตัวในการบริหารจัดการ แล้วก็ ส่งเสริมสนับสนุนให้อาจารย์ทุกคนได้มีผลงานวิจัยและตีพิมพ์เผยแพร่ทั้งในระดับชาติและนานาชาตินะคะเราได้บูรณาการการเรียนการสอนกับการวิจัยการบริการวิชาการแล้วก็การทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมโดยที่มีส่วนการมีส่วนร่วมของชุมชนและก็สถาบันการศึกษาในวิชาชีพอื่นๆโดย ให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนรู้กับ นักศึกษาสาขาวิชาชีพต่างๆโดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการเรียนรู้นะคะอย่างเช่นเราทำวิจัยเรื่องการพัฒนารูปแบบการออกกำลังกายแบบฟ้อนเจิง เพื่อที่จะส่งเสริมสมรรถนะทางกายและจิตใจของผู้สูงอายุในชุมชนนะคะเราได้เป็นการ ฟื้นฟู ศิลปะวัฒนธรรมล้านนามาประยุกต์กับการสร้างเสริมสุขภาพ ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้สูงอายุในชุมชนนะคะอีกอีกเรื่องเราทำเรื่องของการพัฒนารูปแบบการป้องกันการดื่มแอลกอฮอล์ในวัยรุ่นตอนต้นโดยการมีส่วนร่วมของครอบครัวโรงเรียนและก็ชุมชน เราต้องการให้ ชุมชนทั้งทั้งครอบครัวและก็ โรงเรียนชุมชนนั้นมามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยทั้งป้องกันและแก้ปัญหาสุขภาพในวัยรุ่นทั้งนี้เพื่อจะพัฒนาระบบและกลไกที่สำคัญในชุมชนที่เป็นพลังในการขับเคลื่อนสังคมต่อไปค่ะ
วิทยาลัย ยังมีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับต่างประเทศ ในระดับนานาชาติได้แก่ มัสยคอเรต เพนซิลเวเนีย ยูไนเต็ดสเตทส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา Rasiko Regions Education and Training from Finland University of East Anglia มาอย่างต่อเนื่องกว่า สิบ ปี วิทยาลัยได้ผ่านการประเมินคุณภาพและการศึกษาตามเกณฑ์การประเมินคุณภาพการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาอยู่ในระดับดี และผ่านการรับรองสถาบันการศึกษาวิชาการพยาบาลและการผดุงครรภ์จากสภาการพยาบาล ผู้บริหารยังมองเห็นความสำคัญของการจัดบรรยากาศและการพัฒนาสิ่งแวดล้อมของวิทยาลัย ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และการทำงานอย่างมีความสุข โดยพัฒนาสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ทั้งห้องเรียน ศูนย์การเรียนรู้ทักษะปฏิบัติการพยาบาลห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ให้มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยเพียงพอและพร้อมใช้งาน และยังมีห้องให้คำปรึกษาเพื่อดูแลนักศึกษาที่มีปัญหาเรื่องการปรับตัวปัญหาการเจ็บป่วย ปรับปรุงอาคารบ้านพักของบุคลากร และอาคารหอพักให้มีระบบสาธารณูปโภคที่ทันสมัย สะอาด สะดวก สบาย และปลอดภัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษาและบุคลากร ปรับปรุงพื้นที่สำหรับการออกกำลังกาย และพื้นที่การเรียนรู้ด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้กับนักศึกษา ฝึกภาวะผู้นำ มีความพร้อมในการดำเนินชีวิต พร้อมออกไปสู่สังคม สามารถเป็นผู้นำในการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีแก่สังคมต่อไป วิทยาลัยยังได้พัฒนาระบบสารสนเทศ ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ฐานข้อมูลหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรมในการสืบค้น หาหนังสือหรือสั่งจองหนังสือ จากห้องสมุด ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงมีฐานข้อมูลสืบค้น เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการค้นคว้าและการทำวิจัย และสามารถนำมาประมวลผล สนับสนุนการทำงาน และการตัดสินใจในด้านต่างๆของผู้บริหาร เพื่อให้การดำเนินงานขององค์กรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ไม่เคยหยุดยั้งที่จะพัฒนาเพื่อก้าวเป็นสถาบันที่เชี่ยวชาญด้านการผลิตพยาบาล พัฒนาความเชี่ยวชาญของบุคลากรด้านสุขภาพ และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสุขภาพที่มีคุณภาพทั้งระดับชาติและนานาชาติ